อย่างแง่นะ ขอถ่ายในบ้านนิดนึงนะ
อ๋อลุงนี่คนพื้นที่
อายุหกหกสิบหกค่ะ
หกสิบหก
จ้ะ
บ้านเลขที่ตรงนี้
สิบเก้าทับหนึ่ง
ใช่เขา
ห้าปีแล้วค่ะ
แล้วบ้านหลังนี้เป็นยังไงมาเล่าเล่าเล่าที่มาที่ไปของ
ที่มาที่ไปก็ ผู้ช่วยล่ะโอ้นายกนายกอะไรลืมชื่อ
ว่า
ถาม
ครับไม่ไม่ไม่แล้วคุณป้าอยู่ตรงนี้ที่ได้ได้บ้านหลังเนี้ยเพราะอะไร
เพราะยากจนจ้ะ
เป็นยากจนใช่ไหม
จ้ะยากจนไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะนี่ก็ที่หลวงนี่ก็บ้านหลวงค่ะ
แล้วพออยู่อย่างเนี้ยก่อนเนี่ยเราเดือดร้อนอะไรไหม
ไม่ค่อยเดือดร้อนค่ะแม่น้ำมันก็เดินไปตามตามสายของมันอ่ะ มันมีที่ไป นี่ไม่มีที่ไปเรามันก็ท่วมบ้านฉันเลย ฉันจะไปอยู่ไหนล่ะ
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วมประมาณเท่าไหร่อ่ะที่
โอ้ยเข้าไปในบ้านเต็มหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงอยากจะให้เขาทำยังไง
อยากให้เขาทำถนนทำทางออกให้ใหม่ค่ะ
แล้วไม่ต้องให้ยกสูงอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้ยกสูงคือน้ำมันไหลมาที่
น้ำมันไหลไม่ได้มันก็ไหลเข้าบ้านน่ะ
น้
น้ำมันก็ล้นมาทางฝ่ายนี่
แล้วทางออกมาก็ไม่
ทางออกก็ไม่มีฉันจะเดินตรงไหนล่ะที่นี่
มาปิดทางออก
จากที่ที่มีถนนก็กลายเป็นที่ปิดตาย
จ้าจ้าจ้าไม่ออกได้ ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยน้ำก็ท่วมตั้มใหม่ก็ไม่มีตังค์กับบ้านนายหลวงอ่ะ ยากจนเขาก็รู้นะเขารู้ทั้งนั้นแหละว่าฉันนี่ยากจนที่สุดในหมู่บ้านน้องมุกนี่
ตั้งแต่
ทำให้
สองห้าห้าศูนย์
โอเค
สิบสองปี
กำแพงคุกชัดๆ
มาถึงตรงแล้วกว้างแต่ว่ามาไม่รอด ถึงบอกไปฝั่งนู้น มา
หรือจะเพิ่มผู้ว่ามาก็ได้
เนี่ยคุยกับมันนะ
นี่นี่คุณมีสำเนาได้เรียบร้อยแล้วนะ
แกแกมีมีมี
มีมีอะไร
นี่คือหนังสือทำวันนี้เพื่อที่จะไปยื่นมัน
ช่วยเล่าให้ฟังเลยถึงความเดือดร้อนของในชุมชนตรงนี้ครับ
ครับผมนายสุนัยช่างจากำนันตำบลตากแดดคือทางผมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน ของหมู่ที่เก้านะครับว่าได้รับความเดือดร้อนจากกรณีของการสร้าง ถนนสายจอผังเมืองรวมชุมพรนะครับคือเดิมตรงนี้มันเป็นทางสาธารณะมันเป็นมันเป็นทางลาเก่าตามภาษาชาวบ้านคือด้านในนี้จะมีทางเข้าออกของชาวบ้านได้ปกติแต่ทีนี้พอมีการก่อสร้างถนนเส้นนี้ ก็คืออย่าง ที่เห็นตามสภาพก็คือในส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามาออกแบบทีหลังหรือว่ามีการทำประชาคมชาวบ้านมาตั้งแต่ ตอนแรกหรือไม่นะครับแล้วอยู่ๆมีการก่อสร้างพอการก่อสร้าง ออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แล้วทีนี้ในส่วนของชาวบ้านสิบหลังตรงนี้ไม่มีทางที่ว่าจะออกทางด้านหน้านะครับการขน พืชผลทางการเกษตรออกเพื่อ ไปจำหน่ายก็คือไม่ไม่ไม่สามารถทำได้นะครับถึงทีนี้ประเด็นก็คืออยากจะให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องลองมาดูว่าสามารถแก้ไขแบบตรงนี้ได้หรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำในลักษณะอย่างนี้มันสูงเกินไปนะครับแล้วทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าออก บ้านได้เลย ก็ลองฝากไปทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าสามารถแก้ไขแบบหรือว่ามาทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่าสามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านยังไงได้บ้างนะครับ
แฝงอยู่ที่กระบี่เลยเนี่ยแกก็ทำหนังสือร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วทำหนังสือมาที่เรา
ครับ
ตอนนี้ทางเราเนี่ยได้แจ้งไปที่ โครงการแล้วนะแล้วก็โครงการก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดกับคุณปรีชาเนี่ย
ครับ ครับ
ไปดูซิว่า จะทำอย่างไรให้ทางเข้าออกเนี่ยเขาเข้าออกได้นะตอนนี้ผมก็รอรอคำตอบอยู่ว่าเขาจะปรับแบบปรับอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าไม่ให้ทำเนี่ยมันคงจะไม่ได้เพราะว่าเขาเวนคืนแล้วทำอยู่ในเขตตอนนี้มันจะต้องออกยังไงว่าให้มันมีทางออกทั้งคู่
ครับ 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 ครับครับ ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
โครงการเนี่ยส่วนส่วนใหญ่เขาก็สามารถใช้โครงการได้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถจะทำให้บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้อย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวถ้าในเมื่อท่าน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เร่งรัดมาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะถามผู้จัดการโครงการแล้วเดี๋ยวผมโทรกลับหาท่านอีกทีนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ว่า คุยกันอย่างไร
ได้ครับท่าน
นะหรือหรือนัดกันวันไหนอย่างไรแต่บอกคนนู้นบอกให้นัดคุณปรีชาซึ่งผมคิดว่าเขาคงมีความรู้อ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเขาเป็นถึงขนาดเป็นแฝงของกระบี่ น่าจะคุยกันแล้วก็หาทางออกว่าจะออกทางเข้าทางออกอย่างไรอะไรเงี้ย
คือ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรถามวันนิดนึงนะแล้วผมโทรถาม
ครับ ถ้าท่านโทรถามแล้วก็ได้ผลยังไงเนี่ยเพราะว่าอย่าให้ ผมก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่วันนี้ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวผมโทรกลับเบอร์นี้ได้ไหมโทรกลับเบอร์นี้ได้ไหม
เดี๋ยวโทรโทรโทรกลับกลับกลับเบอร์นี้เลยครับโทรกลับเบอร์นี้เลยครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรตาม
แล้วก็ครับครับ
ทางสายจอ
อยากให้ท่านท่านช่วยหน่อยนะครับ
นะ
พอดี
ได้ได้ยินดีอยู่แล้วครับ
คือคือก็ก็เห็นเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับทั้งทั้งฝั่งก่อสร้างกับทางชาวบ้าน มันเราก็ต้องหาทางออกร่วมกันนะครับ ว่าเพื่อที่จะอยู่กันได้นะครับ
นี่เราในฐานะของตัวแทนของจังหวัดชุมพรนี่ จะดำเนินการยังไงบ้างครับ
ผมก็จะนำเรื่องความเดือดร้อนตรงนี้ครับไป ปรึกษาไปถามถามผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องในเบื้องต้นของทางหลวง ตรงนี้เป็นของทางหลวงชนบทของจังหวัดชุมพรก่อนนะครับ แล้วก็เพราะ มันก็ยังก่อสร้างได้ไม่เยอะ ทราบว่าออกแบบทีหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวจะจะดำเนินการ นะครับ เราก็จะช่วยเหลือ ให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับสร้างอย่างนี้ชาวบ้านก็ไม่มีทางออกเลยนะครับ เราก็ต้องเห็นใจนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเราเราไม่ยอมรับความเจริญของ ของบ้านเมืองนะครับ ว่ามีถนนหนทางนี่เรายินดีครับ แต่ว่า ถ้าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนถึงหลังเดียวมันก็เดือดร้อนเขาไม่มีทางออกเลยครับ ไม่มีทางออกตรงตรงไหนเลย และนี่ก็ยกระดับปิดสนิทเลย อย่างนี้มันมันมันก็ต้องรับฟังกันบ้างนะครับ และผมก็จะนำเรื่องนี้ไป ไปสอบถามผู้ใหญ่ดูนะครับ และก็จะช่วยเต็มที่นะครับ เพราะว่าอ่า ไอ้นี่มันต้องออกแบบออกอะไร ผ่าน สามารถยังแก้ไขได้ นะครับ ก็คิดว่าวันนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้านตากแดดประมาณสิบกว่าครัวเรือนนะครับ ซึ่ง ผมยืนยันว่าจะพยายามช่วยเต็มที่นะครับ เพื่อให้ทั้งสองฝ่าย ไปกันได้นะครับ ไม่ใช่เราไปขวางว่า ความเจริญของหมู่บ้านถนนหนทางนะครับ ก็ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับเห็นทราบว่าหนึ่งในสิบหลังคาเรือนนี่เป็นบ้านเทิดไท้องค์ราชันด้วย ตรงนี้คิดว่าความสำคัญมันมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็เป็น เป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ของ พี่น้องบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้อง ดูด้วยความเหมาะสมนะครับ